สวัสดีครับ FC แฟนคลับ แฟนหมอลำทุกท่านนะครับ ผ่านไปอย่างทุลักทุเลเลยนะครับ FC ทุกท่าน กับความพยายามของหมอลำนะครับ ที่ยัดเยียดจัดงานวันเกิดของลูก ให้ตรงกับวันขอแต่งงานของผัวใหม่นะครับ FC ทุกท่าน จะจงใจหรือบังเอิญก็อยู่ที่ตัวหมอลำนั่นแหละครับ นางเป็นผู้กำหนดนะครับ FC ทุกท่าน แม้กระทั่งออกข่าวว่าลูกไม่สบายนะครับ FC ทุกท่าน ออกข่าวหยุดเรียน แต่พาลูกมาร่วมทำกิจกรรมร่วมงานกับผัวใหม่นะครับ แทนที่จะพาลูกไปหาหมอนะครับ FC ทุกท่าน ทำเอาชาวเน็ตนี่สงสัยเป็นอย่างมากเลยนะครับว่าลูกป่วยหรือว่านางจงใจเอาลูกมาร่วมงาน เพื่อให้อดีตเจ็บใจเล่นๆ หรือยังไงนะครับ เพราะว่าวันเกิดของพ่อแท้ๆ ของเขา หมอลำก็ไม่ยอมให้ลูกๆ ของเขาไปพบพ่อของเขานะครับ FC ทุกท่าน แต่พาลูกมาทรมาน มาร่วมงานกับวันของผัวใหม่ ทั้งๆ ที่รู้ว่าลูกไม่สบายนะครับ FC ทุกท่าน อันนี้ก็สุดแท้แต่ชาวเน็ตเขาจะมองกันยังไง พิจารณากันยังไงนะครับ แต่ที่แน่ๆ เลยนะครับ เพจดัง เพจอีเซียมภาค 4 ก็มีความสงสัยว่าเงินสด 1 ล้านบาทจะมาจากไหนนะครับ ก็มาจากหมอลำนั่นแหละ ลิเกจะเอาปัญญาที่ไหน หาเงินสด 1 ล้านบาทมาได้เร็ว ขนาดจะเปย์สาวเพื่อขอดูจุดจุดจุด เปย์เขา 200 300 มากสุด 500 ใครเขาจะให้มึงดูจุดจุดจุด ยิ่ง 1 ล้าน วันนี้แหกตา FC ว่าเป็นเงินตนเอง จริงๆ เงินหมอลำกู้หน้าผัว และครอบครัวผัวนะครับ FC ทุกท่าน เรียกได้ว่าอัดยายซื้อขนมยายนะครับ อัดยายซื้อขนมยายนั่นเองเนาะ ลงทุนเองทั้งหมดนะครับ FC ทุกท่าน แม่ม่ายลูกสอง หากไม่มีเงิน หนุ่มๆ วัยใส วัยรุ่น มันจะมาชอบมาเอาได้ยังไงนะครับ ก็เพราะเงินที่เปย์ให้มันนั่นแหละนะครับ คิดดูดีๆ หญิงแก่กับเด็กหนุ่มนะครับ มันถึงยอม <laughs> นะครับ FC ทุกท่าน แต่ละรูปที่บรรดาญาติๆ มาร่วมงานมงคลนะครับ ก็ไม่เห็นมีใครได้ยิ้มระรื่นสุขใจกันสักคน สังเกตนะครับ หลายๆ รูปเลยที่เขาโพสต์ลงนะครับ เพื่อนฝูงในวงการไม่เห็นมีใครมาร่วมงานสักคนเลยนะครับ FC ทุกท่าน สังเกตดูในรูปต่างๆนะครับ มันผิดต่างกับอดีตสามีของเธอเป็นอย่างมากเลยนะครับ อดีตนั้นนะครับ โอ้โห มีทั้งคนดังๆ คนมีชื่อเสียง คนมีฐานะ คนมีอันจะกินทั้งนั้นนะครับ นักธุรกิจต่างๆ ได้มาร่วมงานวันเกิดของอดีตสามีกันอย่างล้นหลามเลยนะครับ FC ทุกท่าน แต่ก็ช่างเถอะเนาะ มันเป็นงานสำคัญของเธอนะครับ ที่ได้ผัวใหม่ แต่ที่น่าเศร้าอย่างยิ่งเลยนะครับ น่าเศร้าก็คือนางมาจัดงานวันเกิดของลูกให้ตรงกับงานวันขอแต่งงานของผัวใหม่นะครับ อันนี้มันน่าเศร้านะครับ น่าเศร้าจริงๆเลยสำหรับเด็กนะครับ เด็กเขาโตขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีความจดจำยังไง เขาจะรู้สึกยังไงนะครับ จะให้จดจำในสิ่งที่แย่ๆแบบนี้หรือ ชาวเน็ตเขาก็ยังคงคาใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ เด็กคือผ้าขาวนะครับ วันข้างหน้าเขาจะคิดยังไงนะครับ วันที่น่าจดจำหรือว่าวันที่แย่กันแน่นะครับ FC ทุกท่าน เราไปอ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันนะครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์แรกบอกว่าจี้ใจดำ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าที่แย่ที่สุดคือทำไมต้องประกาศในวันเกิดลูก แล้ววันเกิดลูกอ้างนั่นนี่ ดื่มแทนที่จะพาลูกไปเที่ยว แต่สนใจประกาศเรื่องตัวเอง นี้หรือความเป็นแม่นะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนอื่นมุ่งหน้าหาเงิน อีนี่มุ่งหน้าหาผู้ชายอย่างเดียว ย่านใช้บ่คุ้มตินะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าชีวิตนี้ใช้จุดๆๆนำทางนะครับ FC ทุกท่าน อันนี้ก็เป็นเหล่าบรรดาชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามันก็จริงนะคะ ถ้าเป็นเราอายุป่านนี้อยู่กับลูกๆดีกว่า เอามาทำไมผัวนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผู้ชายจะเอาเงินมาจากไหน งานก็ไม่มี เกาะเมียแก่ เมียแก่ก็หลงคอ จุดๆๆ หนักเปย์ยับนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอันนี้จริงที่สุด ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ากรรมเกิดจากการกระทำ ใครจะมีเงินรวยร้อยล้านพันล้านก็รวยไป แต่ฉันขออยู่กับผู้ชายแบบมีความสุข ตื่นจ้า ทุกวันนี้มันไม่มีแล้วสาวที่กัดก้อนเกลือกิน ทุกวันนี้เงินนำทางความรัก ใช่ ตายไปเอาไปไม่ได้ แต่ตอนที่มีชีวิตอยู่ เขาต้องกิน ต้องใช้เงิน ยิ่งเธอซื้อแต่ของแบรนด์เนม ยิ่งควรมีเงินมากกว่าร้อยล้านพันล้าน ถ้าเธอไม่มีเงินมันก็ไม่มาแต่งงานกับเธอหรอก จริงไหม อย่าโกหกใจตัวเอง เพื่อจุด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  คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ใครจะเอามันถ้าไม่มีเงินนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ว่าจะหลอกใช้เด็กน้อยมาทำคอนเทนต์ ทำเงินให้สักหน่อย เด็กน้อยรู้ทันหารสองทุกอย่าง เข้าบัญชีผู้ชายค่าใช้จ่าย อีเฒ่าเปย์ ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเรื่องจริงบนโลกใบนี้ทุกความสัมพันธ์ ทุกสถานะมันขับเคลื่อนด้วยเงิน ถ้าลองไม่มีเงินดูสิ ทั้งเฒ่าลูกก็สองคนมันหายากที่คนจะมารับผิดชอบชีวิตเราแบบจริงใจนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจะขายของเริ่มเก็บเงิน โพสต์อยู่ไม่กี่วัน หาได้ 1 ล้านแล้วเหรอ เงินอีแก่เอามาวางเอาหน้า แต่ข้อตกลงคงให้ผู้มาหาช่วยกัน ฮ่าฮ่าฮ่า สรุปอีแก่ลงทุนนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าของก็ไม่ต้องลงทุนกำไรล้วนๆนะครับ FC ทุก อันนี้ก็เป็นบรรดาชาวเน็ตนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจอีเซียมภาค 4 นะครับ FC ทุกท่าน